สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับมาพบกันในคลิปที่สองครับพี่น้องครับ หลังจากที่คุยกันไปก็ มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องอีกเช่นเคยแหละครับพี่น้องครับเอาพ่ออุ่นสวัสดีพ่อเหมือนเดิมนะพ่อเนาะ
สวัสดี
อ่าเอ้าทำไมเสียงเป็นรัวๆแล้วทีนี้ <laughs> เอานี่ครับอีกหนึ่งท่านมาแล้วครับจะอ้วนสวัสดีครับผม
ครับ ครับ
วันนี้มีตัวไหนมาให้ดูนี่นกยังไงนกตัวนี้มัน มันยังไง
มัน แฉะครับมันดิน
มันดิ้น
เนียน
อ่าได้ยินข่าวว่าถอนขนไป หลายรอบแล้วนะพี่น้องครับ อ่ายังไงนะอ้วนกี่รอบแล้วนี่กับพ่อบุญนี่คนละกี่รอบนี่ฮะ
ประมาณ หกเจ็ดเที่ยครับ
<laughs> หกเจ็ดครั้งครับพี่น้องครับ
เท่งจับรูปน้ำ จับเขาน้ำคือไก่
จับ โอ้ดูดูครับพี่น้องครับ ขันเป็นยังไงพ่ออุดเสียงเต็มไหม
อันเสียงมันบ่ขึ้นบ่เกินจักเที่ยเสียงซ้ำนกไม้ล่ะ
โอ้นกอายุเท่าไหร่แล้วอายุกงเนี่ยพ่อ เข้าปียัง
ที่บ่ อีกประมาณเดือนนี่ล่ะที่เขาปีมันสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนไปแล้ว
อ่าสิบสิบเอ็ดเดือนใช่ไหม
นั่น
จะเข้าปีแล้วจะเข้าขวบแล้ว
แต่ หมู่ได้มารุ่นก็ยังขันสิเต็มเสียงกันเนาะได้
แต่เสียงก็เหมือนได้ตอนแบบแรกๆเดือนสองเดือนแรกใช่ไหมเสียง
นั่น
<laughs> เออพ่ออูดกี่ครั้งนะพ่อจับถอนกี่ครั้งแล้วเดี๋ยวต้องรับพ่อคนเดียว
ที่แล้วถ้าพอ
พ่อสี่ครั้ง
ที่
จะอ้วนเท่าไหร่อ้วน อ้วนประมาณ
สี่หาเที่ย
<laughs> ประมาณสิบแล้วนี่ถ้างั้นนะนะครับอ่า ประมาณคนละ
เพิ่งจับจุ่มน้ำ
อ่ายังไงหมายถึงว่าเอาจับนกเลยใส่
แม่นครับแล้วก็
ในโอ่งเลยเหรอ
ครับ แล้วก็เสร็จน้ำก็ยังเสร็จน้ำไก่
<laughs> ลองทุกวิถีทาง
แม่น
สุดท้ายเป็นไง
คือเก่า
เหมือนเดิม
แม่น
นะครับนี่แหละครับผมก็
เป็นนกเสียงนกเสียงกลางเลย
โอ้ดูครับพี่น้องครับ
อยู่ป่า
อ่า นี่แหละคือผมอยากจะอ่า นำเสนอนะครับให้พี่น้องนะครับว่า ถอนขนนี่มันก็ดีหรอกครับถ้าเกิดนกที่มันแบบอ่าเหลืออดจริงๆครับว่าเหลืออดก็คือมันดิ้นนะครับพี่น้องครับ แต่ประเด็นก็คือ ถ้าตัวไหนนะครับมันจะดิ้นครับพี่น้องครับมันก็จะดิ้นเหมือนเดิมนะครับนกอ่า มันไม่หายครับนกอ่า เนี่ยเห็นไหมครับดู
เดี๋ยวแต่มันจะเอาบักกะลิงแล้วห้อยใส่ขามัน
<laughs> โอ้กงยังไงนี่รีโมทด้วยพ่อนี่ อ่ะ นะครับเดี๋ยวพามาดูครับตัวนี้นะครับ อ่า หางจะเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมอ้วน
แม่นครับ
ครับ ตีซะประมาณเก้าครั้ง สิบครั้งครับเพราะว่าพ่ออูด สี่ครั้งนะครับ อ้วนอีกประมาณหก ครับ นี่ ดิ้นจัง แต่ดิ้นแล้วเสียง ไม่เปลี่ยนนะพ่อเนาะเสียงยังเป็นคงเดิม
บ่ ยังตำนกหัดขันมาอย่างนี้
ครับนี่แหละคือ อ่าอยากจะสื่อว่า อ่าถอนขนนะถอนขนก็ไม่ใช่ว่าจะนิ่งทุกตัวนะครับพี่น้องครับ ถอนขนยังไงตัวไหนมันจะดิ้นมันก็ดิ้นนะครับ ผมเลยไม่ค่อยถอนครับนก เพราะว่าถอนขนนี่ กว่าจะรู้ว่ามันดิ้นไม่ดิ้นเนี่ยต้องใช้เวลาประมาณครึ่งเดือนนะครับกว่าจะขึ้นเต็มขึ้นสุดนะครับก็เป็น เกือบเดือนนะครับกว่าจะเต็มถ้ามัน ถ้ามันจะดิ้นมันก็ดิ้นอีกแต่ว่ามันไปดึงเวลาเป็นอีก สิบห้าวันสิบหกวัน นะสำหรับผมผมเลยได้มานี่ผมไม่ถอนนะครับดิ้นคือดิ้นตั้งแต่อาทิตย์แรกเลยนก
แม่น
ครับผมก็เลยไม่ค่อยถอนนะครับสูตรผมนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่า สูตรที่ถอนไม่ดีนะครับก็ดีเหมือนกันแต่ว่าผมอยากจะรู้เลยว่า
เขาก็เห็นนี่แหละ
ดิ้นไม่ดิ้น
เขาเห็นนี่แหละอันอันสูตรถอนขนเขาก็เห็นตัวนี้เห็นตัวไป
คือ เพิ่งเคยเห็นใช่ไหมพ่อบุตร
แม่น
เพราะว่า
คันตอนตอนอันเพิ่นแท่งบัวออกมานี่
นิ่ง
เดมือใส่ยกปีกไปไว้
อ่า
เอ้ยคืออยู่รอบนี้ว่าซั่น
ครับ
พอตะคนเต็มปั๊บแม่น อีกคือเก่า
เหมือนเดิม
แม่น
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
ตัวนี้แม่นขนบัวก็มันกระดิ่นคือเขา
<laughs> อ่าอันนี้ครับถอนขน
มีแต่ลกหมด ตั้งขนโตมันเลย
ครับสิบครั้งนะครับแต่ถ้ามันดิ้นนะครับแล้วเสียงมันเต็มมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือมันพัฒนาด้านการขันขึ้นมาเนี่ย มันโอเคครับแต่ที่ไม่โอเคก็คือดิ้นไม่พอเสียงขันก็ยังเหมือนเดิมอยู่
แม่น
ไม่มีเสียง
หมู่นี่มันบ่นั่นดอก มันเอาไว้จังได๋ก็บ่เป็น
อ่า เสียงใหญ่ขึ้นเสียงอะไรขึ้นอย่างเงี้ยครับเสียงเต็มเสียง เหมือนอยู่ป่าจริงๆอยู่ป่าเสียงอะไรพ่ออยู่ป่าเป็นเสียง
เสียง เสียงกลาง
เสียงกลาง
แม่นเสียงทำบักนี่
โอ้ อ่าใช่บ่อต้นมะขามไหมนี่
บ่
<laughs> คนละบ่อเนาะ
พี่ลงหน่อยพี่
อืมครับ ได้มา
บ่บ่อันกบบักขามนี่ต้นนกแม่ก็ยังก็ขึ้นคือกัน ตัวเมียนี่น้ำไอ้ตัวเอื้อเอาไปนี่หลานเอาไปนี่
<laughs> เออ ครับ
คันแตะมือที่แรกคนน่ะ
ตัวนั้นก็ แตะมือที่แรกนั่นตัวเมียนี่
อืมขนาดตัวเมียก็ยังขัน
แม่น
ยังขึ้นสำหรับต้นบ่อต้นมะขามนี่
ได้มาสองตัวก็เป็นคือกันทั้งสองตัวเลยตัวเมีย
อ่าผมเรียกว่าบ่อป่าช้านะครับบ่อนี้ <laughs> บ่อป่าช้าเก่า นะนี่แหละครับพี่น้องครับนี่ ตัวไหนที่ดูครับดูครับดิ้นอู้ยนะ
หางนี่บ่
ครับ
มีเสียงยาวน้ำเขาเสียดอก
มันก็จะยากอยู่แล้วเพราะมันจะยาวยังไงล่ะหางแบบเนี้ยดิ้นแบบเนี้ย นะครับอันนี้หักแบบ บ้านผมเรียกว่าจำมิดเลยนะครับนี่ครับ <laughs>
มันเลี้ยงไว้สามปีก็บ่เป็นต่อบ่บ่ได้เป็นบ่ได้ฝึกดอกนกแบบ
อ่า ยังไงทีนี้พี่นาไหมพ่อ
มีแต่สิปล่อยมันซั่นแหล้ว
ฮะ
จักสิปล่อยไปแบบใดหรอวะ
อ่า ก็จะคืนสู่ธรรมชาตินะพ่อเนาะ
เออ
อ่าโอ้เอาพ่อปิดหน่อย
เดี๋ยวผมจะเอาบักกะลิงไป
มี รหัสอะไรไม่รู้นี่
ไปผูกที่ขามันไว้
อ่าฮะ
เอาบักกะลิงไปผูกที่ขามัน
<laughs> ผูกทำไมเพื่อน
ให้มันดิ้นมาได้มันหนัก พ่วงไว้
<laughs> โอ้เอากระดิ่งเลย
แม่น
ถ้าดิ้นนี่ดังอย่างเดียวแล้วก็หนวกหูด้วยอู้ ดูครับ
มันมีตัวหนึ่ง ดิ้นแบบนี้แหละ
ยังไงพ่อ อย่างนี้มัน จะอยู่ได้ไหมล่ะวันนี้จะไม่ หายวันนี้เลย <laughs> นะครับอ้าวก็ ว่ากันไปครับนก มันถึง เรียกว่าต้องมีวิธีการดูวิธีการคัดครับนก ไม่ใช่ว่าจะเลี้ยงได้ทุกตัวนะครับ นก มันมีตัวที่เลี้ยงได้เลี้ยงผ่านเลี้ยงขึ้นขึ้นช้าขึ้นเร็ว นะครับ เราจะ
คู่เดียวหมดเลย
ฮะ
คู่เดียวหมดเลย
คู่เดียวอีก
แม่นแต่ว่าเสียงยังบ่ดัง
นกปลามาจับน้ำนี่มันก็ เงียกใส่อยู่
อ่า
เนี่ยใจเขาคือกันแต่ว่าเสียงมันบ่นั่นแต่ว่าคนย่างไป
ให้เสียงเออ
เอาไว้นี่ก็รำคาญเอาไปห้อยพุ่นก็ ไกลไปซ้ำนี่มันเอาแล้วทางมัน
อ่า
ตายแล้ว
ฟ้อนลำแล้ว
แม่น มันก็เลยว่าเอ้ยซั่นดอกมันนกเลี้ยวได้ว่าซั่น
<laughs> อ่า ครับผมเนาะอ้าวก็ มี หลายสูตรหลายข้อมูลแล้วครับผมผมนำเสนอในสิ่งที่มันเป็นจริงท่านก็เอาไปวิเคราะห์เอาเองแล้วกันนะครับว่ามันดีนะครับไม่ดียังไงก็ ค่อยว่ากันนะครับอ่า
มันมันคือสูตรผู้เฒ่าเก่าก็จะว่านก
อ่ายังไงพ่อ
เอิกบางๆเอิกแหลบๆนี่มันแฉะ ก็จะว่ามันแม่นอีหลีบ่ว่าซั่นเด้
อ๋อ หน้าอกแบบ นิดๆใช่ไหมพ่อไม่ได้
แม่นมันบ่สวดมันบ่สวดมันน่ะเอิกแลบ
อกใหญ่ อ่า อ่า หน้าอกแฟบ
มันแลบมันบาง
อ่าถ้าเป็น
มันบ่สวด
ถ้าเป็นสาวก็เขาก็ไม่อยากคุยด้วย
มันนุ่มน้อยขึ้นเป็นเสา
<laughs> เออพูดว่า มันนมโรงเรียนน้อยนะครับผมเออเอา
บ่
โอเคก็ว่ากันไปครับเนาะก็ เอาไว้ประมาณนี้นะครับผมนะผมถึงไม่ เคยที่จะถอนขนครับและนกที่ผมได้นี่เอามาเลยครับรุ่นแบบ แก่ป่ามาเลยผมชอบแบบให้เห็นเร็วๆอะครับพี่น้องครับ ชอบแบบว่า ดิ้นก็ดิ้นไปเลยอาทิตย์สองอาทิตย์อาทิตย์ที่สองนี่จัดเลยอย่างเงี้ยครับ ให้มันดิ้นไม่อะไรหางหักหางอะไรเลย
ต้อง
ฮะ
นกกันบ่ก็บ่คำแม่นถอนบ่ถอนมันก็ขันคือเก่าดิ
อืมแต่พ่ออุดถอนเฉยๆ
ถอน
อ่า
คือถอนเพื่อว่าให้มันนิ่งไปซื่อๆเด้อ
มัน ครับถอนตามกระบวนการของสูตรที่
แม่นถอนขนมาสปามาขังไว้ ก็จังหมู่ใดมามันก็สองมือตัวนึงดึกยามแลงเลย
อืมครับอ๋อ
ได้ยามเช้าก็ขันยามแลงน่ะตัว
อ่า
สองตัวแล้วตัวนึง
ครับ
ตัวนึงตัวของอ้วนตัวนั่นตัวมันตาย
ครับอ่าก็ว่ากันไปครับพี่น้องครับก็เอา
ตัวนึงก็ ขันนี่บักกักก็ขันคือกัน
ไว้ประมาณนี้แหละครับฟังแต่ชื่อเนาะพ่อบุญเนาะนกเขา
แม่น
ครับนกเขาไม่ใช่นกเรานะครับเราก็ต้อง
ได้แต่แลมองตัว
เออ <laughs> เราก็ต้องศึกษากันต่อไปนะครับเนาะอ่าสำหรับอ้วนเป็นไงอ้วนจะถอนอีกกี่รอบนี่
บ่ถอนแล้วครับ
ถอนมานี่ถอนเหมือด
ฮะ
บ่ถอนแล้ว
เป็นไง มีแต่จะยังไง
ปล่อย
<laughs> แต่จะปล่อยทิ้งแล้วจะไม่เอาแล้วใช่ไหม อ่าไม่พ่อดูเหมือนเสียดายนะนี่
บอกว่าเสียนซอว่าเสียนซอกับข้อมันเต็มดีสันนี่
<laughs> เออ
ดำหลายสันนี่
เออก็เลี้ยงไว้ต่อเออ
แต่ว่ามันนิสัยมันนี่บ่มักนิสัยมัน
<laughs> เออ เออเอาโอเคครับพี่น้องครับเออเห็นว่ามันมันมันด่างด้วยใช่ไหมพ่อ
แม่น
ด่างตรงไหนสนับปีกหรือปีก
ปีก
ผลปีก
ทั้งสองข้างขนสุดปัดมาเลยขนขาวขนปีกบินนี่
อ่า อ่าถอนออกแล้วเป็นไง
อยู่ป่า
ถอนออกแล้วมันมีแต่อยู่ปลายไปแน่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 เอ้ยเอ้ยพอแล้ว
อืม อ่าเอาไปเอามาตอนนี้ไม่ขึ้นแล้ว
ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ปลายมัน
อ่า
แต่ละข้างขึ้นอยู่
อยู่ป่าอยู่ป่าคู่
<laughs> ถอนถอนจนขนขาวไม่อยากขึ้นแล้วครับพี่น้องครับ
อยู่ป่าคู่อ่างหมดเลยนี่
ฮะ
อยู่ป่าคู่อ่างหมดเลย
อยู่ปลาควาง มาอยู่บ้านอ่างไหม ไม่มี <laughs> อ่างก็ลืมไปที่ป่าครับลืมเอามาด้วย
ตะขัน
มัน
ตะขันมันยังบ่อยากขัน
ลกคน ลกคนมันดูมันเลยเศร้า
อ่ามันเลยทิ้งอ่างไปเลยนะครับผมอ้าโอเคครับโอ้รู้สึกว่าจะยกบ่อยนะพ่อน้ำเหลืองๆนี่ท่านได้แต่ใดมา <laughs> น้ำเหลืองๆนี่ <laughs> เอาโอเคครับพี่น้องครับไปประมาณนี้แหละนะครับดูเหมือนว่าอูฐจะเสียดายอยู่ครับพี่น้องครับอ่าเสียดายก็เลี้ยงไว้ต่อนะครับไม่ว่ากันตรงนี้
บ่ได้ บ่ได้สอนหรอกตุน
<laughs> เอาไว้วันนี้ครับเช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับนกเขามาแนะนำเพื่อให้วิเคราะห์ให้พิจารณานะครับแล้วนำไปปฏิบัติจริงไม่จริงก็อยู่ที่ท่านพิจารณาแล้วก็ ทดสอบทดลองเองนั่นแหละครับผมไปก่อนครับผู้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็เจ้าอ้วนครับผม
สวัสดีครับ
ครั้งต่อไปเป็นครั้งที่เจ็ดใช่ไหมถอนขน
ครั้งที่ครั้งที่สิบเอ็ด
<laughs> ครั้งที่สิบเอ็ดนะครับ